เดี๋ยวเอากระเป๋ามาใส่พอดีเลย
นี่ได้ของขวัญวันเกิดครับ เป็นกระปุกออมสิน หนักอึ้งตึ้งเลยไหนดูสิหนักไหม
หนัก
โอ้โห หนักหนักหนัก
เอ้ย เขาทำไมไม่ติดตรงเนี้ย
อืม
ไหนดูสิ
ตัด
โอ้ยหนักมากเลย
เว้ย อย่าช่วย
ค่ะ
วางไว้วางไว้ หนูจะไม่ให้
ไหนดูดิดูดินับดูดิมันเท่าไหร่เนี่ย
โอ้เยอะเลย
อื
โอ้
ม
ดูข้างในกระปุก
อืม
โหสุดยอดอ่ะ โหเยอะมากเลย
อื ม เดี๋ยวเข้าไป
คนจะเอา
เอาไปนี่นะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอาไปให้ย่าหย่อนให้เต็ม
ของขวัญ
ป้าเป็น
วันเกิดทอฝัน อายุ4 ขวบปีนี้ได้กับปุกออมสิน
จากย่า
เงินประมาณ10,000 กว่าบาทจากคุณย่า
อันนี้หนู
ใช่ไหมครับ
ให้
ใช่ไหมครับลุงนะ
แม่
ใช่ไหมครับ